สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องปอนครับ วันนี้นะครับเรา3คนอยู่ที่สวนทุเรียนทรัพย์อนันต์นะครับที่ อำเภอบ้านนาสารนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับพี่วิทย์นะครับ เจ้าของ ร้านวิทยาเคมีเกษตรบ้านนาเดิมนะครับ
เคมีเกษตร บ้านนาเดิม
วันนี้นะครับเรามาดูสวนของพี่วิทย์เองเลย
ครับ
ซึ่งเป็นสวนที่เรามากันหลายปี แล้วก็เรามาดูว่าผลผลิตของพี่วิทย์ปีนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ปีนี้นะครับผลผลิตเนี่ยปีนี้ทำยากไหมบอล
ก็ประมาณนึงครับ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ฝนเพราะว่าฝนมันเยอะครับปีนี้
ใช้ได้อยู่ ก็ปีนี้ทุกคนเจอฝนนะครับ
ใช่
ครับ
ใบอ่อนปีนี้เรา save อยู่
ครับ
ผมมั่นใจ ในการใช้ของผมทุกปีครับ
เนี่ยใบก็ตันดีอยู่
ครับ
นะครับตอนนี้ตัวหยุดใบอ่อนเราใช้ตัวไหนครับพี่
35 19 บวกสูตร 3
เริ่มใช้ช่วงไหนบ้าง
ช่วงตั้งแต่ ช่วงดอกมาเลยครับ
ดอกหอม
ดอกหอม แล้วก็มาใช้มาตลอดครับ
ดอกบาน
ปัญหาเรื่องยอดไม่ค่อยมีครับที่สวนปีนี้
คือเรื่องยอดนี่เบาใจ
ใช่ครับ
ครับแต่ถามว่าปุ๋ยทางดินเราก็ใส่ไหมเราก็ใส่แหละ
ใช่
ใส่ครับ
แต่ว่าประเด็นคือปัญหาของปีนี้คือใบอ่อนแตกกัน <laughs> คือรุ่นต่อรุ่น
ใช่ ใช่ครับ
เกือบทุกสวนครับ
เดี๋ยวเราไปดูครับว่าในส่วนของสวนของทุเรียนทรัพย์อนันต์ครับของพี่วิทย์กับน้องปอนเนี่ยนะครับ ผลของการเบรกใบอ่อน แล้วก็การฟื้นต้น จาก
สูตรหนึ่ง
ฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยในทุกๆ
ครับ
ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างจากสูตรหนึ่งเราเห็นคร่าวๆนี่ก็ต้นก็สมบูรณ์นะฮะไม่มีสวนไหนที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่ตายเพราะฉะนั้นคือสวนนี้เนี่ยครับก็
ใช่ครับ มีตาย
จะมีตายมีปลูกเวียนว่ายตายเกิดเนื่องจากว่าการปลูกเนี่ยยังเป็นระบบเดิมก็คือไม่ได้มีการยกโคก
ใช่ครับ ครับ
นะครับเวลาน้ำขังฉ่ำหรือว่าดินรับน้ำมากก็จะมีอาการเหมือนกันกับทุกสวน
ก็รากเน่า
แต่ก็เป็นส่วนน้อย
ครับ
นะครับเป็นส่วนน้อยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ทุเรียนแปลงนี้อายุเท่าไหร่ปอน
13 13
11 13อ่ะ13ครับจะแก่กว่าเป็นนู่นประมาณ3 ปี
ครับ
ครับ
ดอกรุ่นนี้ได้เมื่อไหร่อ่ะพี่วิทย์
อ่า
ช่วงดอกรุ่นเนี้ย
ใน หนึ่งต้นเนี่ยตอนนี้มันมีสองรุ่นนะครับก็คือมีรุ่นที่ บานมีนาแล้วก็ได้มา
ครับ
ตอน ได้มาตอนกุมภาอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ นั่นแหละครับ จะเป็นรุ่นใหญ่
ก็คือของพี่วิทย์นี่จากซีกนี้ไป
ครับใช่
ครับจากถนนฝั่งถนนมานี่ไปนี่
ใช่ครับ
ครับคือเรื่องของ ผลผลิตนะครับปีนี้เนี่ยหลายสวนก็เจอเรื่องการแตกใบอ่อนแหละ
อืม
เรื่องฝนเรื่องการแตกใบอ่อนเรื่องการหลุดร่วงนะครับตอนนี้เราผ่านวิกฤตตรงนี้มาแล้ว
ครับ
ครับ
<coughs> ใบตอนนี้ยังมีการแตกใบอ่อน อยู่ไหมหรือว่า
ก็ตอนนี้เข้าเพสลาดจะแก่แล้วนะครับใบชุดนี้ใบชุดหลังสุดเนี่ย ก็คิดว่าหลังจากชุดนี้ไม่น่าจะมีผลอะไรต่อลูกแล้ว
ครับ จริงๆเราสะสมอาหารนะพี่คือช่วงสะสมอาหารปีนี้เราใช้เป็นสูตรไหนปีนี้
ก็ สูตรสองสลับสูตรสามบ้างเป็นบางรอบ
ก็คือถ้ามีฝนหนักก็
สูตรสาม
ช่วงฝนก็คือใช้สลับตามสถานการณ์
ตาม สถานการณ์
ครับแต่ว่าในส่วนของตัวเทคนิคของบริษัทเองเนี่ยก็คือถ้าหน้าฝนเนี่ยเราแนะนำให้ใช้เป็นสูตร 3ก็คือ 0-20 กับแคลเซียมโบรอน
สูตรสาม ใช่ครับ ใช่ครับ
จะมีเสริมในเรื่องของตัว zinc copper บ้างเป็นบางช่วง
ครับ
ปีนี้ลงสาร
ลงก็ได้ชุดแรกออกมา
ได้ชุดแรกมานะครับ
แล้วก็ตามมาชุดสองอีกทีหนึ่ง
ในส่วนของผลผลิตปีนี้ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิม
ผมก็พอใจทุกปีนะ
ก็พอใจทุกปี
ครับ
ปีนี้หลายๆสวนนี่รูปทรงไม่ค่อยสวยเนื่องจากว่าน้ำเยอะนะ
ครับ
แล้วก็หลายๆสาเหตุ
ปัญหาลูกบิดลูกไม่โต บางสวนจะเจอปัญหานั้นครับ
ก็คือปัญหาลูกบิด
ใช่ครับ
ลูกไม่โต
ใช่
ยิ่งฟ้าปิดแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับจริงๆช่วงฟ้าปิดเราจะใช้ตัว zinc copper เราอยู่ตลอด
ใช่
ใช่ครับ
ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะครับช่วยในเรื่องของการสร้างแป้งน้ำตาล
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับคู่กับตัวตอนนี้เราใช้ตัวสูตร2อยู่ใช่ไหม
สุดสอง
ตอนนี้สูตรสองขึ้นลูกอยู่ครับ
ครับอ่ะย้อนถามพี่วิทย์กับน้องปอนอีกนิดนึงมันแปลงเนี้ย เราเริ่มเก็บเกี่ยว ของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบเมื่อไหร่
จบเมื่อเดือน
จบการเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่
ปีที่แล้วเร็วนะฮะ <coughs> ไม่กรกฎาปลายเดือน
ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วเราทำใบเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ทำใบนี่เราใช้สูตรหนึ่ง
ส่วนหนึ่งพื้นต้น
ครับ ตอนนี้ตัวฮิวมัสเรายังใช้อยู่ไหม
ก็ ผมส่วนมากใช้ในช่วงพื้นต้น
อ๋อก็คือช่วงฟื้นต้นเนี่ยเราจะใช้ฮิวมัสแหละ
ครับ ประมาณสอง
แล้วก็ใช้
ตลอด
สูตรหนึ่งเต็มสูตรใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นหนึ่งเต็ม
สูตรหนึ่งตลอดครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวอื่นแล้วเพราะใบมันออกมาดีปกติสวยงามอยู่แล้วครับ
ใช้มาตลอดหลายปี
ครับ คือเอาจริง ในส่วนของการทำทุเรียนมันก็ต่างคนก็ต่างเทคนิคเนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยเรา
คือมัน
ก็ยึด เทคนิคของเรา
แนวทางเดิม
ไว้แบบนี้
เพราะว่าได้ผลแล้วก็พึงพอใจกับผลผลิตทุกปีอยู่แล้ว
ครับ ครับ ปีนี้เนี่ยในส่วนของการสะสมอาหารเนี่ยเราก็ใช้ตัวสูตร3 สลับกับ 2
สูตรสามกับสูตรสอง
คือถ้าเป็นช่วงแล้งเนี่ยเราก็ใช้สูตร2
ใช่ครับ
ครับแต่พอฝนมาเข้ามานิดนึงเราก็เปลี่ยนเป็นสูตร 3 นะครับดอกมาดีไหมครับปีนี้พี่
อ่าฮะใช่ อืมดอกถือว่าดีนะครับ
ดีมาก
ครับแต่ว่านั่นแหละปัญหาฝนนะครับ
ครับ
มันจะมีชุดที่บานพร้อมผล
ในส่วนของ ดอกที่มันบาน เนี่ยมันก็ไม่โดนฝนด้วย
ครับ
ดูผลผลิตเนี่ยจริงๆถ้าถามว่า ผลผลิตปีนี้เนี่ยนะครับรุ่นนี้ก็น่าจะไปตัดเอาประมาณต้นเดือนหน้าเนาะรุ่นแรก
รุ่นแรกคือต้นเดือนหน้าแต่ว่าชุดนี้ผมว่าน่าจะไปปลายเดือนกรกฎา
แต่ว่า อ๋อก็คือเราดอกเราสองรุ่นแหละเพราะว่ารุ่นแรกนี่ก็คือดอกไม่พอต้นที
ใช่ครับ ดอกไม่พอต้นทีแล้วก็มีตามออกมากุมภาทีหนึ่งแล้วก็คือดอกชุดแรกมันมาตั้งแต่มกราแล้วครับ
แล้วก็ ครับ ครับก็คือดอกรุ่นแรกมาตั้งแต่มกราเพราะนั้นคือก็จะได้ตัดก็
อ่าฮะ อ่าเนี่ย
ราวๆเนี่ยต้นเดือนหน้า
สิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าครับ
ทีนี้ในส่วนของมีดใหญ่เลยก็คือรุ่นใหญ่เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดหลังไปก็คือชุด2อ่ะ
ก็คือเป็น ชุดหลัง ชุดหลัง ครับใช่
ครับ ของเราเนี่ยขั้วสวยยาวนะ
ใช่
อันนี้ว่าถามหน่อย
ครับ
ก็เป็นคำถามเดิมที่เราถามทุกปีอ่ะ <coughs> ตอนนี้ยังมีการใช้จิบเบอเรลลินไหม ตอน
ไม่นะ
ไม่ได้ฉีดนะปีนี้ครับ
ก็คือเราก็ใช้ลิกนินไฟเราเนี่ย
ใช่
ส่วนหนึ่งอย่างเดียว
ใช่ครับ สูตรหนึ่งมาสะสมอาหารสูตรสองปกติเลยครับ
จิ๊บไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเลยจิ๊บปีนี้
คือจิ๊บไม่ได้ฉีดแต่ขั้วก็ยาวสวยนะ
คือมันยาวมันยาวอยู่แล้วอะครับ
ครับคือในส่วนของตัวผลผลิตเนี่ยในปีนี้ครับหลายคนก็ยังมีปัญหาเรื่องของรูปทรงเรื่องของการหลุดร่วงเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่ทุกคนเผชิญอยู่ตอนนี้
ครับ
ฝน <coughs> การขึ้นลูกปีนี้ ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับนะครับผมโอเคมาก
ตอนเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในไซส์
ใช่
ก็จริงๆมันอยู่ที่
ไม่
มันอยู่ที่การจัดการด้วยครับ
การตัดแต่ง
การตัดแต่ง
ใช่
ครับ
แต่ผมจะ
ครับ
ขยันแต่งหน่อย
ก็คือค่อยๆซอยออกไปเรื่อย
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวไหนไม่สวยก็ซอย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นการ ป้องกันการดึงอาหารซึ่งกันและกัน
แล้วก็ช่วยลดการหลุดร่วงไม่ต้องกินอาหารเปล่าบนต้นอีก
ครับ อ๋อ คือตอนนี้ในส่วนของ ทุเรียนเราเนี่ยมันมีสองรุ่นจริงๆอะสองรุ่นดูแลยากไหมพี่วิทย์
ก็ผมว่าจริงๆมันอยู่ที่การเราทำต้นทำใบมาด้วยแหละถ้าเกิดว่าใบดี
ครับ
แต่ว่ามันก็ขึ้นได้ดีนะฮะชุดแรกก็ไปสวยทรงแล้วก็ชุดหลังก็ขึ้นดี
ครับ อ่า อืม
เหมือนกับอาหารมันพออ่ะ
ครับ ก็ดูเรื่องของความดกนะ
ครับ
จริงๆถ้ามันหยุดร่วงไม่ได้มันก็คงไม่ดกอ่ะมันเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เพราะนั่นคือเราหยุดร่วงได้เนี่ยถือว่า เนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือพยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะ
ก็
ครับ
หยุดร่วงได้ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
<coughs> ใช่ ถ้าจะถามว่าดกนี่มันก็ต้องหยุดร่วงให้ได้ซะก่อน
<laughs> ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วที่เหลือค่อยว่ากันใหม่ ใช่ไหมแต่นี่คือผลของการ หยุดการหลุดร่วงได้นะครับแต่รูปทรงชุดนี้ถือว่าสวยนะ
ครับ
เนี่ยสวยก็จะมีตรงบ้านของพ่อของพี่วิทย์ที่อยู่ข้างนอกที่ต้น 30-40 ปี
อ่าตรงนั้น ที่ ที่ประมาณ30 ปีครับ30กว่า
ครับก็อันนั้นก็ถือว่าหนาตาดกเหมือนกัน
ใช่
ดกแต่ว่าตรงนั้นมันขึ้นไปตัดแต่งยากนะต้องให้เป็นการคัดสรรของตัวมันเอง
คือปีนี้ปล่อยเขาคัดเอง
ใช่ครับ
ก็คือว่าพูดง่ายๆว่า
ขึ้นเลย
ทิ้งไว้งั้นเลย
ใช่ครับ
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
เอาเท่านั้น
ให้มันเลือกตัวเอง <laughs>
แต่ว่าตอนนี้
คัดสรรตัวมันเอง
เพราะว่ามันสูงมากขึ้นยาก
มันก็สูงอะเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วปีนี้ฝนบ่อยด้วย
ใช่
เพราะตรงนั้นเป็นทุเรียนที่ว่าไม่ได้ ปลูกเป็นสวนเป็นแนวไงเพราะปลูกแซมใต้โคนเงาะสมัยก่อน
ครับ
มันก็สูงขึ้นข้างบนอย่างเดียว
ก็ อ๋อมันขึ้นบนอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ปีนี้ทุเรียนของเราเนี่ยการติดลูกในกิ่งล่างก็ถือว่าก็จะคล้ายๆกับหลายๆแปลงนะ
ปีนี้
ซึ่งปีนี้ฝนมันหนัก นะ
ด้านล่างไม่ค่อยติดนะ
ครับ
ก็จะอยู่
มันจะไปหนาบนนะ
โซนกลาง
คือกลาง
กลางขึ้นบน
ไปบน โรคกวนไหมพี่ช่วงนี้พวกท็อปพวกอะไรพวกนี้มีลงกวนไหม
ก็ในสวนก็ต้องคอยเฝ้าดูแลอยู่อะครับก็ยาเชื้อราแท
ก็ต้องมี
บจะไม่ได้ขาดเลยปีนี้
ครับ คือต้องมีเรื่องของการป้องกัน
ยาเชื้อรา ใช่ครับ
แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวผมถามพี่นิดนึงตอนนี้การฉีดป้องกัน เรื่องของพวกหนอนพวกท็อปเนี่ย ฉีดในทรงพุ่มหรือนอก
อ่าจริงๆตอนนี้เน้นในเป็นหลักอยู่เพราะว่าใบค่อนข้างจะแก่ละ
ด้วย ครับใช่เพราะว่าใบเนี่ยมันไม่ได้ต้องอะไรมากมายเพราะยังไงก็ฟุ้งขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะก็ฟุ้งขึ้นอยู่แล้ว
แต่มันก็โดนนั่นแหละ <laughs> โดนครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องโดนเหมือนกันใช่ไหมก่อน ก็ถือว่าปีนี้ ลูกสะอาดดี
ครับ
นะครับลูกใสดี
แต่ว่าหนามผิวสวยไหม
ผิวสวย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะ ย้ำเรื่องของการใช้ปุ๋ยลิกนิไฟอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของการใช้ในฟื้นต้นเนี่ยเราฟื้นตั้งแต่เดือนกรกฎาใช่ไหม
ครับ อ่า
กรกฎาเนี่ย
ลูกเสร็จก็ฟื้นเลยครับครับ
เราฟื้นเลยรีบฟื้นเลย
ใช่ครับ
จะรีบทำมาก
แล้วก็ ปีนี้ทำใบสองรุ่น
ปีนี้สองรุ่น
ครับปีนี้ทำใบสองรุ่นแต่ว่าในส่วนของใบเนี่ยก็เพียงพอแหละ
ครับ
ใช่
เพราะปีนี้เราก็คาดหวังว่า
เพราะว่าฐานใบในเราดี
ฐานใบในดี
แน่น
ก็ ทำใบด้วยสูตรหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือสูตรหนึ่งเซตเต็มสูตรนั่นแหละนะครับ
บวกแค่ซิงค์แทบจะไม่ได้เสริมตัวอื่นเลยครับ
ครับปีนี้เราใช้ในการสะสมอาหารก็อย่างที่เราพูดไปต้นรายการก็คือสูตร2 บ้างสูตร3บ้าง
ก็ ครับ สามารถ
นะครับแล้วก็ฟ้าปิดแล้วก็ใช้ตัวซิงคอปเปอร์
ช่วงไหนที่ดูว่าคิดว่ามันวิกฤตยอดมันเริ่มนั้นก็สุดสามเข้าไปเลยแต่ว่าสุดสามผมใช้โดสที่สูงกว่าปกตินิดนึง
ครับ พอขึ้นช่วงระยะดอกก็เราก็เดินในส่วนของสูตร3ไปก่อน
ใช่ครับ
นะครับเพื่อป้องกันหมวกดอกแตกนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
เรื่องของความแข็งแรงเรื่องของการผสมเกสรปีนี้ไม่ได้ปัดดอก
ไม่ได้ปัดมา2 ปีแล้วครับ
ไม่ได้ปัดดอกเลย
2 ปีละ
รวมถึงแปลงพ่อด้วยไหม
เหมือนของพ่อยิ่งไม่ได้ปัดเลยเพราะมันสูงฮะ
ไม่ได้ปัดเลย มันสูงอะเนาะ โอเคครับ
ครับ
ก็ในส่วนของเนี่ยฮะผลผลิตชุดนี้ก็ไม่ได้ปัดดอกนะครับ
ครับ
คือผมมองว่า ลม
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ยังสามารถที่ช่วยในการผสมเกสรได้เช่นเดิมนะครับแล้วก็การที่ทำให้รังไข่
ครับ
นะครับหรือว่าการรองรับการผสมเกสรติดเนี่ย มันก็เป็นส่วนสำคัญนะครับถ้ารังไข่แข็งแรงเขาก็สามารถผสมติดได้ง่ายนะครับก็ตรงนี้ครับยังเดินไปด้วยสูตร2อยู่
ใช่ครับ ตอนนี้สูตรสองขึ้นลูกเบ่งพูอยู่
ฮะก็คือใช้สูตร2คือลูกเบ่งพูอยู่
แล้วก็ผสมกับทางดินช่วย
ครับโอ้โหโน่น ปอนรักษาหนอนยากไหมอะโน่นอะกระจุกนั่นอะ
เพราะเท่าที่ดูเท่าที่สำรวจก็ไม่ค่อยมีนะปีนี้หนอน
อยู่ ไม่ค่อยมีครับปีเนี้ย ครับ
ไม่มีนะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่อาจจะมีบ้างแต่ว่าเห็นน้อยฮะ
ไม่มีเลยก็ไม่ใช่ครับ แต่ที่ขึ้นแต่งนี่ยังเจอน้อยอยู่ครับ
ไม่ค่อยเจอ
แม้ถ้าราคางามๆเหมือนปีที่แล้วนะโอ้โหนี่อย่างนี้สวยมากนะครับนี่ไซส์กล่องเลยนะ
<laughs>
ถือว่าโอเคเลย ครับ ปีนี้เขาเอาพื้นเล็กด้วย
ใช่ครับ
เราของเรานี่ก็ถือว่าสวย ครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีทั้ง
เนี่ยครับตอนนี้
ลูกรุ่นพี่แล้วก็มีทั้งดอกเนาะปีที่แล้ว
เนี่ยครับตอนนี้ก็จะมีรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องอยู่
อ๋อ
เนี่ยครับสังเกตง่าย
รุ่นแรกที่โบ้งๆเนี่ยนะ
ๆใช่ครับ เพราะรุ่นแรกนี่เราคุมน้ำไม่ได้เลย
อันนี้คือโบรุ่นเนี้ยคือมันคุมน้ำไม่ได้เพราะว่าอาหารเขาก็ดึงไป
ครับ
ใช่มันอยู่ที่ต้นด้วยมันเป็นสองรุ่นนะครับ
เข้าต้น
เราปุ๋ยทางดินเลยเราก็ทิ้งไม่ได้ครับเพราะว่ารุ่นหลังมันจะเยอะกว่า
ปุ๋ยตอนนี้ก็เอาเป็น ปุ๋ยบำรุงลูก
ใช่ครับ
ก็คือ
ใช่ครับ
สูตรไหนพี่ตอนนี้
ถ้าอินทรีย์เคมีผมเลือกใช้อยู่6 3 18แล้วก็ จะมีพวก15 5 20 20 25อะไรพวกเนี้ย
ก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
แต่นี้ว่าประเด็นคือพอระยะผ่าน80วันมาแล้วเราก็70-80วันก็เราก็เพิ่มเป็นตัวท้ายสูง
ครับ
ใช่ครับ
เนาะแต่ช่วงแรกๆก็จะเป็น
ใช่
สูตรอินทรีย์เคมีบ้าง
ครับ
ครับ
ตามที่เราถนัดใครถนัดแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับ
ครับ เพราะว่ามันกฎเกณฑ์ไม่ได้เพราะแต่ละคนแต่ละสูตรมันไม่เหมือนกันครับ ต้องสังเกต
ไม่มันต้องสังเกตแล้วก็ต้องดูสภาพดินสภาพการตอบรับของพืชของตัวเองด้วยนะเราก็ต้องดูเรื่องของตัวผลผลิตของตัวเองว่ามัน
ครับ
ครับ
ตอบรับกับปุ๋ยที่เราให้ไหมใช่ไหม
ดูขนาดรูปทรงไปเรื่อยๆว่ามันพัฒนายังไงบ้างครับ
ต้นนั้นสรุปก็คือยังรอด
ยังรอดครับ
รอดรอดอยู่
ช่วงนั้นเนี่ย เป็นโรคนะ
ครับ
ใช่
ต้นนั้นน่ะยังรอดก็ถือว่าผลผลิตปีนี้เป็นไงพี่วิทย์ถือว่าโอเคอยู่ไหมประทับใจอยู่ไหม
ผม
ปีนี้
ผมก็พอใจกับผลผลิตของผมทุกปีนะฮะเพราะว่า
ครับ
<laughs> พอออกมาแล้วเรา เหมือนกับมันได้ปลดปล่อยอะฮะพอเห็นผลผลิตแล้วมันก็คุ้ม
มันก็จะชื่นใจนะ
ชื่นใจอะครับ
ทำเต็มที่ทุกปี
ก็ปีนี้นี่หนักพี่วิทย์หน่อยเพราะว่านี่มีตัวน้อยมีตัวเล็ก
ครับ สองคน
มีตัวเล็กอีกตัวนึง
วันนั้นคือก็พี่วิทย์ก็จะเป็นหลักเข้ามาแทนปอน นะครับ
ใช่ครับ
ก็ ในส่วนของตัวผลผลิตปีนี้ครับก็ เราก็ต้องไปว่ากันตรงในเรื่องของปลายทาง
ปลายทาง
ใช่ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ดีที่สุดคือการทำทุเรียนคุณภาพให้ได้
ใช่
ครับ
เพราะถึงแม้ว่าจะถูกจะแพงเราก็ต้องทำเต็มที่ในส่วนของเราอะครับ
ตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็รอแค่การทำสี
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าลูกนี่
เพราะว่ารอบหน้านี่ก็กะว่าตัวเร่งสีเร่งแป้งของ
ครับ
จะฉีดเข้าไปแล้วครับ
ครับก็คงจะต้องได้เริ่มแล้วนะครับแต่ตัวเร่งสีเร่งแป้งเราเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำให้ลูกรุ่นหลังเกร็ง
อืม ครับ
คือต่อให้มีรุ่นหลังก็ไม่มีปัญหาเกร็งครับเดี๋ยวไปเดินดูอีกนิดนึงพี่วิทย์นะครับ
เนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็เสียไป2ต้นเพื่อขุดสระปีนี้ไม่ได้ดูดน้ำในสระเลยฝนมันตกตลอดเลย
ก็ เนาะเสียดาย รู้งี้มาขุดทีหลังดีกว่าเนาะ
<laughs> แต่ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ล่ะครับ
ครับยังไม่ได้อีกปีหนึ่ง <laughs> อ่ะนี่มาดูต้นนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทาง ทีมกล้องนะครับทีมงาน ให้เดินเก็บภาพ ให้กันแล้วกันนะเพราะว่า ทุกต้นก็ประมาณนี้แล้วก็พี่วิทย์บอกว่า ปีนี้ผลงานก็ถือว่าดี
ครับ
ในระดับที่เรารับได้ในทุกปี
พอใจ ครับ
นะครับถือว่าเรื่องของรูปทรงเรื่องของอะไรคือตอนนี้ฟ้ามันปิดบ่อยฝนตกบ่อยนะครับการที่จะให้ทุเรียนเนี่ยได้ดังใจเรานั้นไปจะยากปีนี้
ครับ ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราถือว่าเราทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคละ
ครับ
เท่าที่ดูนี่ไอ้ที่มันเป็นโบ้จริงๆมันก็จะเป็นแค่รุ่นดอก
ชุดแรก
ชุดแรกครับ
ชุดแรก
อ่าฮะ
ใช่ไหม
แต่ไม่เยอะชุดนั้นครับ
แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
ครับ
นะครับไม่มากเท่าไหร่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาก็กินอาหาร
ใช่
เต็มที่
เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงนี้ครับการที่ ของสวนของพี่วิทย์เนี่ย ใช้ปุ๋ยลิกนินไฟมาเนี่ยนะครับหลายปีเลยตั้งแต่รุ่นแรกนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็เป็น dealer ของอำเภอบ้านนาเดิม dealer ใหญ่เลยของบ้านนาเดิมเนี่ยครับก็ตอนนี้เกษตรกรก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับมีปัญหาเรื่องของการหลุดร่วงมีปัญหาเรื่องของต้นโทรมมีปัญหาเรื่องของใบอ่อนแตก
ครับ ครับ
ครับ
นึกถึงพี่วิทย์เลยนะตอนนี้นะครับก็ สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่มีปัญหานะครับหรือว่าเกษตรกรท่านไหนที่ยัง ตามหาความสำเร็จอยู่นะครับก็สามารถที่เข้ามาปรึกษาพี่วิทย์ที่ร้านได้
ครับ
คือไม่ใช่ร้านเคมีเกษตรที่เปิดร้านเพื่อขายอย่างเดียวแต่ที่นี่คือ
เอา เราคำนึงแล้วก็อยาก
เจ้าของสวนทุเรียนด้วย
ให้ทุกสวนได้รับผล
ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นคือ อยากให้เข้ามาใช้บริการแล้วก็เข้ามาปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคแมลงเรื่องของ การดูแลจัดการต่างๆเนี่ยครับพี่วิทย์ สามารถที่จะช่วยไขคำตอบได้นะครับ ก็ขอบคุณน้องปอนนะครับ ขอบคุณพี่วิทย์ครับที่
ครับอาจารย์
วันนี้นะครับ พาเราเข้ามาชมสวนนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยภาพของผลผลิตเนี่ยถือว่าเต็มตาตื่นตาตื่นใจนะครับ เราอยู่ใต้ต้นเนี้ยเราจะเห็นอะไรที่ชัดเจน
ครับ
นะครับ ในส่วนของเลนที่ผ่านกล้องมันก็อีกมุมหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
นี่คือผลผลิตที่ทุกคนล้วนอยากได้นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ นึกถึงปุ๋ยลิกนินไฟครับ ปุ๋ยลิกนินไฟคนใช้จริงครับ เท่านั้นถึงจะรู้ขอบคุณพี่วิทย์ครับ ขอบคุณน้องปอนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ